มา มีไหม มีไหม มาดิ มีเป้า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชม
ครับสวัสดีชาวไทยเชื้อสายผีจีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมโยของจานหมีคนเดิมขออนุญาตกดเข้ามา 3.1K กับเกมนินจาและคูณนะครับผม มาขออนุญาตลุยเลยแล้วกัน ไปดิยังไงเรา มา ขออนุญาตเริ่มต้นไม้ไม่หนักมากไม่เบามากนะครับผมพอดีพอดี นินจาและตูนนะใครเคยเล่นหรือเปล่าครับที่ใครเคยเล่นไหมถ้าใครเคยเล่นแนะนำสูตรแนะนำเทคนิคแนะนำแนวทางกันได้เลยนะพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผม มา เดี๋ยวผมจะมาตามล่าแหลกคุยกันวันนี้ สวย วายมาช่วยอย่างนี้ยังไง มาดิแตงโมแถวแรก แตงโมโอ้โหจบแล้วแตงโมมีแต่วายมาเรื่อยๆเลยว่ะ วายมาเรื่อยๆเลยเฮ้ย ถือว่าได้อยู่นะถือว่าได้อยู่นะแต่ก็ยังงงๆนิดๆนะครับผมงงๆนิดๆอ๋อ ถ้าแลกทุนมาแถวไหนมันจะมีวายมาเพิ่มช่วยแถวนั้นหรือเปล่าใช่ปะ ข้างบนมาข้างล่างก็ต้องมีใช่ไหมแล้วยังไงล่ะ scatter ว่าไงขาดแค่ตัวเดียวอึ๊บอึ๊บอ๋อ โอ้โหนึกว่าจะต่อวายอีก scatter ไม่มาวายก็ไม่ต่อเลยว่ะ ไป สักนิดไปสักนิดไปเออยู่ ก็คือลุ้นได้สองลายนะครับผมนี่คือลุ้นได้สองหน้าเลยนะหน้าบนกับหน้าล่างนะ ถ้าข้างบนไม่ต่อข้างล่างก็อาจจะต่อนะครับผมสามารถลุ้นได้สองลายเลยเกมนี้ ใครที่อยากลองอยากตามนะครับผมสามารถเข้าไปในค่าย PG แล้วก็ตามได้เลยนะนินจาและทูนนะครับผมเชื่อ เฮ้ย ปึ๊บ มาดิมีอีกไหมก็โห อยากรู้จัก feature มาเลยว่ะเขา feature มันคืออะไร มาดิ โอ้โห มันจะมีนินจาแบบสักสามแถวให้เห็นไหมวะเนี่ยแบบมาสามแถวเลยเรียงบนเรียงล่างอ่ะ <laughs> ไป ก็ มาดิสวยข้างบนโอ้โห มันทำ combo เพื่อคูณด้วยนะก็คือถ้ายิ่ง combo ยิ่งเยอะเท่าไหร่คูณก็ยิ่งเยอะเท่านั้นนะครับผม มาดิแล้วเทปต่อสวย มาข้างล่างช่วยกันอยู่ มาไป อยู่ในโอ้โห ก็ถือว่าลุ้นยากอยู่นะวันนี้นะลุ้นยากอยู่นะเกมที่เราไม่เคยเล่นกันด้วยนะครับผมก็อยากลองดูว่ามันเป็นยังไงนะหน้าตาของมัน เชียบ อึ๊บ มาดิไว้ช่วยข้างล่างสวยเฮ้ยมา มีอีกไหม มีอีกไหม มาดิมีเป้าโอ้โหนินจามาสามตัวสี่ตัวอย่างนี้เน้นเน้นไปอีก มาอีกสี่ตัวโคตรสวยเลยลายนี้โอ้โห สุดจัด นินจาฮาโตริ4ตัวโอ้โห นึกว่าจะไม่มานึกว่าจะไม่มีนะครับผมเอาไปก่อนเลยเก็บใส่เป๋าไป 1.3K อึบ มาอีกสักนิดปะ อีกสักนิดปะ สวยมาดิ มาดิโอ้โห ต้องลุ้นแลกคูณมานะแลกคูณต้องมาก่อนนะครับผมถึงจะมีสิทธิ์ลุ้น ถึงจะมีสิทธิ์ลุ้น มาอีกสักนิดอีกสักนิด สวยเจข้างล่าง มา แอปเปิ้ลเขียวโอ้ยมาดิตัวไหนแพงถ้าตัวไหนแพงน่าจะเป็นพวกสับปะรดจากแตงโมปะ สับปะรดแตงโมพวกผลไม้น่าจะแพงนะคะผมแต่ถ้าเป็นพวกตัวอักษรนะเอ้ยยังไงละดอกนี้โอ้โหสวย มีไหมนินจา มาอยู่ยังได้อยู่ ยังได้อยู่โอ้โหนึกว่าโบนัสจะเข้านึกว่าโบนัสจะเข้าโอ้ยเอารางวัลปลอบใจไปก่อนเลยคิดตามไปก่อนทีนะครับผมมา มีอีกไหมขออนุญาตเอาเป็นอาจารย์เผื่อมีอะไรดีๆให้รับชมนะเผื่อมีอะไรดีๆเข้ามา เอ๊บ โอ้โหสักนิดไป สักนิดไป สวย สวยนินจาตกลงมาดินินจา อึ๊บนินจาอึ๊บโอ้โห คูณ7ไปแล้วดูดิทำ combo คูณเรื่อยๆเลยอะ ทำ combo คูณเรื่อยๆเลยยิ่งทำ combo มากเท่าไหร่ยิ่งหนักมากเท่านั้นนะ เชื่อ โอ้โหสวยดีอย่างนี้สวยดีอย่างนี้นี่ไหม มาแจมแจมไปอีกดอกโอ้โหข้างหน้าต้องเป็นผลไม้นะถึงจะลั่นข้างหน้าต้องเป็นผลไม้นะถึงจะลั่นมาดิ ข้างล่าง5ตัววายยังไงโอ้โห โคตรแน่นโคตรนุ่ม สวยไปอีกหนึ่งดอกนะคะผมจาฮาโตรินะมา 1.1K โอ้โหเท่าไหร่แล้วตอนนี้กำมา 7K แล้วนะคนนี้กำมา 7K แล้วสวย สวย มาข้างบนว่าไงข้างบนไม่มีเลยว่ะสวยมาข้างบนได้เมลอนอยู่ เมลอนโอ้ยน้องแตงโม นินจาต้องช่วยแล้วโอ้โหนินจาไม่ช่วยเลยว่ะ นินจาไม่ช่วยขอญาตแล้วกันขอญาตอีกรอบแล้วกันนะคะผม ขอญาตใส่หนักจากเต็มกับนินจาหาตัวเรื่อยๆกัน มา เชิบ สวยๆดิสวยๆดิ อีกสักนิดไป อีกสักนิดไป ถ้าไม่มาก็ขอสัก 10K ก็ได้ไป มาดิยังไง ยังไงล้างหน้าดิล้างหน้าดิ สับปะรดข้างล่างว่าไงโอ้โหสับปะรดขาแถวแรกนี่กว่าโอ้ยตาลาย ตาลายว่าสับปะรดจะมา โห มันยากจังเลยนะมันยากจังเลยต้องให้นินจามาตลอดนะครับผมถึงจะดีนะถึงจะดีจริงๆต้องนินจามาอย่างเดียว จะขอตัวเลิกดีไหมเนี่ยจะขอตัวเลิกดีไหมเนี่ยถ้าทำตัวไม่น่ารักจะขอตัวเลิกจริงๆนะ มาอีกสักนิดหน่อยอีกสักนิด โหถ้าจะตก10 เจนี่ผมขออนุญาตเลิกเลยละกันนะถ้าจะตก10 เกมขออนุญาตเลิกเลยละกันนะครับผม เพราะว่าผมก็ไม่อยากลุ้นต่อแล้วอ่ะมันก็มาขนาดนี้แล้วนะไม่อยากแบบว่าเสี่ยงแล้วอ่ะ มันลุ้นยากอะไม่ใช่อะไรนะผมส่วนใครที่รับชมนะก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าละกันนะครับผมบ๊ายบาย